เจอกับขุนเขาไร้น้ำใจนะ โอเค อือฮึโอเค เดินเม็ดเหรอ เราก็เดินเม็ดนะ เอ้ยเราเดินโค้ดสิ เล่นเชื่อ what that เขาไม่ได้เดินม้าขวานเขาเดินม้าเทียม จะคู่กลางหรือเม็ดซ้ายยังตอบไม่ได้ โอเค น่าจะตอบได้แล้ว โอเค โอ้ เรายังไม่ได้เปิดกล้องนะ เราต้องแก้ไขนะ โอเค เอาละอ๋อฮะพันสามนะ ตอนนี้เราเรตติ้งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะอือฮึอืมอันนี้เป็นการเปิดแบบนอกในสองด้าน ซึ่งอาจจะไม่ได้พบเห็นกันบ่อยนะครับ ไม่ได้เป็นที่นิยมมาก แต่ว่าเล่นได้ Table Not popular อืมอืมกินแล้วหนีนะครับอืมเราเปิดโคนและเปิดขุนน่าจะดีนะ ดี น่าจะดี น่าจะดี โอเค น่าจะดีนะ Should be okay. โอ้โห โอ้เขาต้องการแลกเยอะผมแต่ผมไม่ได้อยากแลกเยอะขนาดนั้นนะ ผมต้องการที่จะเก็บตัวไว้บ้างเพื่อที่จะโจมตีนะ เพราะว่า ถ้าแลกหมดก็อาจจะเสมอได้นะในความเห็นผม โอเค ที่ไม่กินสองเลยเป็นไปได้ไหม ก็พอได้นะ โอ้เขาเล่นแต้มนี้เลยนะ น่าสนใจ เพราะว่า อารมณ์เหมือนกับว่า เอาเม็ดมายืนแท่นนะ แล้วผมชนะยาก น่าสนใจมากๆเลยนะไอเดียนี้ Interesting นะ Oh my god โดนบุกฮะ Oh oh my gosh โอเค ถอยมารับก่อนนะครับ น่าจะเป็นไอเดียที่ดีที่สุดในการตั้งรับเพราะว่า หลบไปไกลๆ โอ้ ต่อเรือ ดีสุด <laughs> ขึ้นไป เขาน่าจะเล่นเพื่อชนะนะ โห เดินได้ดีมากเลย โอเค เฮ้ย เดินคมจริงๆนะเนี่ย สงสัยจะแพ้ ไม่ค่อยดีเลย ไม่กินเลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว น่าจะดีนะ ไม่งั้นหมากเราติดอ่ะ อันนี้น่าจะทำให้หมากผมหายติดขึ้นนะ เรา เราไปกินไล่เหลือ จับเม็ดและลูกคาด โอ้โหฮะ <laughs> สวนแรงนะ นี่คือพลังของ จี เอ็ม นะครับ โอเคเขาผูกนะ โอเค โอเค อ่า defense ดีมากเลย Not an easy task to win นะ
อืม
หรือจะต้องเดินเสมอ เดี๋ยวจะต้องเดินเสมอฮะ อันตรายคือ มาจับผมจะแพ้เอานะ อืม maybe maybe อืม
อืม
super unhappy นะเนี่ย ผมบอกเลย super unhappy ต่อเรือ เล็ดถอย แพ้หรือเปล่าเนี่ย
อืม
อาจจะแพ้ได้นะ อาจจะต้องเดินเสี่ยงๆหน่อย maybe เอ่อผมไม่รู้จะเสี่ยงไงให้มันรอด ผมต้องออกเรือ คนนี้เดินดีนะเนี่ยเหมือนน่าจะเป็นเซียนเลยอะ เป๊ะแบบเป๊ะมากๆเร็วด้วย
ยก
คุณติดได้ไหม กินดิ เนี่ย เดินไปมากเลยนะ ผมแทบจะ zero chance to win เลย เก่ง คนนี้เก่ง มันเดินไป ผมทำใจแล้ว เกมนี้อาจจะไม่รอดนะ เกมนี้ ฉันก็รู้ว่าคงต้องแพ้พ่าย <laughs> หยอกเล่นนะครับ มาเกมนี้ โอ้ ไม่ตายฮะ เดินอะไรดี What to do โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ โอ้ super solid โอเค เหนื่อยมากเลย ผมน่าจะสู้ไม่ได้แล้วเกมนี้ เฮ้ย กินก่อนผม ทำอะไรไม่ได้นะ
Yep.
แต่ต้องยอมแพ้นะ
Yep.
เป็นมากๆเลย maybe
Yep. Yep. Yep.
โอเค โอ้เดินดีมากสู้ไม่ไหว วันนี้เดินดีมากเลยมันเป็นใครเนี่ยขุนเขาไร้น้ำใจ เก่งมากเลยนะเนี่ย
Yep.
เออ โอ้ เดินดีมากเลย ไม่กินเรือผมด้วยนะเนี่ย ได้มากเลย ต้องปล่อยให้เขาลุกจนแหละผมว่าน่าจะดีที่สุด แล้วก็ลุก ลุกจนด้วยมา เกมนี้ไม่ไหวนะ
You.
โอ้ perfect มากเลย
You done.
ต้อง ชื่นชมนะเกมนี้ เหมือนตอนเราบุกเราน่าจะคำนวณผิดนะแต่เขาคำนวณแม่นกว่านะครับโอ้โห ผมไม่เห็นตรงแบบเรือมาผูกเม็ดไงเพราะคิดว่าโคนกับม้ามันขึ้นไปแล้วไง แล้วปรากฏว่าเดี๋ยวลองย้อนมาดูตรงนี้น่าจะช่วงผิดตอนนี้ เอ่อ คือการเดินหมากมันดูไม่ได้หรอ ก็นั่นแหละ แต่ช่วงที่แบบโคนผมอยู่ตรงนี้ม้าเข้าไปตรงนี้แล้วไปคล้องเนี่ยผมนึกว่ามันจะ นั่นแล้วผมผมลืมมองว่าเรือผูกได้แล้ว โอ้ติดติดเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ แต่ทุกคนนี้อาจจะเป็นเซียนนะหรืออาจจะไม่เซียนหรือยังไงไม่รู้แต่เกมนี้เขาเดินดีมากนะอันนี้ก็คือเล่มหนึ่งนะว่าขวาตีไว้เทียมคู่กลางของผมนะส่วนนี้คือเล่มสองทำไมตายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ